สุดท้ายแล้วเรื่องหนี้ของสมาคมฟุตบอลก็ต้องมีคนช่วยรับจบก็คือนายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบันนั่นเองมาดามแป้งนะบริจาคเงินส่วนตัว ยี่สิบห้า ล้าน ให้สมาคมฟุตบอลไปชำระหนี้ให้สยามสปอร์ตสิโอ้โหใจอย่างได้ ยี่สิบห้า ล้านนะโอ้ผมนี่ตายแล้วเกิดใหม่สองชาติกูจะหาเงินได้ยี่สิบห้าล้านหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไม่เยอะมากยี่สิบห้าล้านนะแบบ น้ำตากูจะไหลโอ้โหนี่แหละคือคนที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลคนที่ทำอะไรเพื่อส่วนรวมคนที่มี passion กับฟุตบอลจริงๆและทนเห็นความย่ำแย่ไม่ได้แล้วมีความคิดที่จะทำอะไรเพื่อส่วนรวมจริงเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนบางคนนะนะที่อยากจะมาหาผลประโยชน์หรือว่าอยากจะมากอบกงกอบโกยนะเรื่องฟุตบงฟุตบอลก็ไม่เคยเห็นการแสดงวิสัยทัศน์ที่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรสักทีด้วยนะโอ้ไม่ต้องไปพูดถึงชื่อเขาหรอก <laughs> รู้ๆกันอยู่นะบอกเลยครับว่ามาดามแป้งได้ใจผมเต็มๆคนอะไรก็ไม่รู้รวยไม่พอยังใจบุญอีกนะนี่แหละตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลต้องเป็นคนที่มีความเสียสละมากและทำอะไรเพื่อส่วนรวมอย่างมากอย่างที่มาดามแป้งแสดงให้เห็นนั่นแหละครับ